สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ครับผม
appaccthai มาพบกับทุกท่านอีกแล้ว
ครับ
อ่ะนะครับ ก็แน่นอนฮะมีเอ่อของก็เรียกว่าคุณภาพดีๆมานำเสนออีกแล้ว
อ่ะสินค้ารุ่นใหม่แล้วก็เป็นโมเดลใหม่ของ Tronsmart
ใช่นะครับ
โอ้โห วันนี้มาเรียงรายนะพี่ช้าง
ก็ แบรนด์แบรนด์นี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โหที่ร้านเรานี่ได้รับเสียงตอบรับดีมากๆนะ หลายๆรุ่นเลย
ใช่ครับ
นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดพีเตอร์
ครับผม
ครับ ก็ชื่อของเขาคือว่าเป็นรุ่น Tronsmart Trip
ใช่ครับ Tronsmart Trip Portable Outdoor Speaker เลย
ใช่นะครับ
อ่า เหตุผล Outdoor คือตัวนี้นะฮะ กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เลยนะพี่ช้าง
ใช่นะ แล้วก็มาในรูปทรงที่กระทัดรัดพกพาง่ายนะครับ
ครับผม
ซึ่งเชื่อแน่ว่าหลายท่านต้องชื่นชอบแน่ๆนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องคุณภาพเสียงก็ไม่ต้องห่วงแบรนด์นี้นี่ก็การันตีคุณภาพถึง สิบแปด เดือนนะพี่เตอร์
ทั้งคุณภาพเสียงแล้วก็คุณภาพตัวความทนทานของตัวลำโพงเองใช้นานจนลืมเลย
ใช่แบต material ใช่ material นะ ก็ใช้เกรดอย่างดีเลยนะครับ
ใช่ครับ งานประกอบสวย
อ่า
อ่า แล้วตัวนี้มาด้วยที่ว่ามีสี่กล่องสี่ในหน้าจออาจจะไม่ชัดนะ
สี่สี
สี่สีเลย
นะครับ
ให้เลือกตามความชอบเลย สีที่กล่องอาจจะบอกว่าแยกกันไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ใช่
เด่นกว่าเพื่อนน่าจะเป็นสีแดงนะ ตัวนี้มาถึงสี่สีคือมีสีน้ำเงินนะครับ สีแดงนะครับ สีดำแล้วก็สีเทา
อ่า นะครับ
อ่ะ แต่ตัวจริงนี่สวยมากๆเลย
มาพูดถึงสเปคกันก่อนเลยดีกว่า
อ่ะ ครับผม
สเปคตัวนี้นี่แน่นอนมาพร้อม Bluetooth ห้าจุดสาม พีเตอร์
โอ้โห บอกเลยว่า Bluetooth ห้าจุดสาม ล่าสุดเลยนะ
ครับ
เพราะว่าปกติ Bluetooth เราคุ้นแค่ ห้าจุดศูนย์
อ่า
แล้วก็มา ห้าจุดหนึ่ง นะ
ครับ
ห้าจุดสอง ไม่ค่อยได้ยินเลย ตัวนี้มาโผล่
ครับ ห้าจุดสามเลย
ห้าจุดสาม เลย อ่ะ มันเด็ดยังไง ห้าจุดสาม นะ ตัวนี้นี่ อ่ะ ดูใกล้ๆนะ ตัวนี้ดูแพ็กกิ้งใกล้ๆนะฮะ
นะฮะ อ่า นะครับห้าจุดสาม เนี่ยนะฮะ ก็เชื่อมต่อได้เร็ว แล้วก็ระยะการเชื่อมต่อ เอ่อไกล
โอ้โห อ่ะ อาจจะไม่ชัดนะ สิบแปดเมตร
สิบแปดถึงยี่สิบ เมตรเลย
ใช่ครับ ปกติ ห้าจุดศูนย์ ก็ทีที่ประมาณ สิบ เมตรนะระยะ
ครับ
distance ระยะห่างจากสมาร์ทโฟนกับตัวลำโพงเนี่ย ตัวนี้ก็คือ
ฮะ
ห้าจุดสาม แล้วนะ เชื่อมต่อไวนะฮะ แล้วก็ระยะได้ถึง สิบแปด เมตรเลยนะฮะ ตัวนี้เลยนี่ ห้าจุดสาม เขามีตัวนี้มาให้เลยพี่ช้าง
ครับ
Quick Connect
อ่า นะฮะ
นะครับ ก็กดเปิดลำโพงปุ๊บ เปิดบลูทูธโทรศัพท์นี่เจอเลยนะครับ กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะฮะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมด้วยเรียกว่าฟังก์ชันที่ว่าเป็นมี Voice Assistant ด้วยพี่ช้าง
ครับ
ก็สามารถใช้เป็น speaker speaker phone นะครับ
ครับ
แล้วก็เชื่อมต่อแบบ TWS ได้ด้วย
อ่า นะ
นะฮะ
แล้วก็ตัวนี้เป็นลำโพงพลังเสียงขนาด สิบ วัตต์
ใช่ครับ
นะครับ มีฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเชื่อมต่อ สอง ตัวแบบ TWS หรือ True Wireless
ใช่ครับ ก็ให้เสียงแบบ slow นะ
ครับผม
แต่ถึงจะฟังแค่ตัวเดียวก็เป็น slow ได้ เพราะว่าตัวนี้เขาออกแบบมาเป็นว่า Dual Full Length
อ่า
อ่ะ มีลำโพงซ้ายขวาในตัว body เดียวกัน
ครับ
นะครับแล้วก็เสียงบอกเลยน้ำเสียงนี่
นะฮะ
โอ้โหว่าเสียงร้องกังวานกังวานเพราะๆเลย
ครับ
นะ
แล้วก็ตัวนี้แบตเตอรี่นะพีเตอร์ให้มาแบบว่ากำลังคือใช้
ครับผม
ระยะระยะระยะเวลาโอ้ลิ้นผมผมรัวแล้ว
อ่า
ระยะเวลาในการใช้งานประมาณยี่สิบชั่วโมงที่ความดังห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
แบตเตอรี่ขนาด สองพัน มิลลิแอมป์นะฮะก็ใช้เวลาชาร์จก็ประมาณ สาม ชั่วโมง
ครับผม
ก็ใช้ได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงเลยที่ความดังไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
มาดูตัวจริงกันเลยดีกว่าพี่ช้าง ตัวนี้ผม
ใช่
unbox ไม่รอแล้ว
อ่า
นะ หลังจากท่านซื้อไปนะ จะเป็นเป็นกล่องแบบนี้
ครับ
แกะออกมานี่ตัวนี้สีเทานะ
สวยงาม
นะครับ ก็จะมีแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมถืออุปกรณ์ให้นะ
อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องให้ก็จะมี
คู่มือ
สาย
สาย Input สามจุดห้า แล้วก็สายชาร์จแบบ Type C นะ
อีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่พูดถึงเลยนะ
อ่ะ
เชื่อมต่อผ่าน Bluetooth ห้าจุดสาม แล้วและถ้าเชื่อมต่อผ่าน สายก็จะเป็นแบบ
เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า
ไม่มีช่อง micro เอส ดี card
ใช่ครับนี่เลย นี่ flip ด้านข้างอย่าลืมปิดนะ หลังจากใช้งานเสร็จก็คือตัวนี้สำหรับชาร์จไฟนะพี่ช้าง
ครับ
เป็น Type C แล้วก็มีไฟ
ครับผม
indicator บอกนะชาร์จจะเป็นสีแดง
ครับ
เต็มก็จะดับไป
ฮะ รุ่นนี้นะย้ำนะครับไม่มีช่อง
นะ
เสียบ
micro SD card นะ
micro เอส ดี card หรือว่า ยู เอส บี เอาไว้เล่นเพลง
ครับผม
เอ็ม พี สาม ไม่มีนะครับมีช่องเชื่อมต่อถ้าเป็นแบบมีสายก็จะมีเฉพาะ
ใช่ สามจุดห้า
สามจุดห้า เท่านั้นนะ
ครับผม
นะครับอ่า
อ่ะ นี่เลยนะครับ ก็ดูหน้าตาใกล้ๆ ตัวนี้เป็นสีเทานะ ตัวหนังสือออกสีเขียวๆ
ใช่
แล้วก็ปุ่มด้านบนนะ มีปุ่ม power นะ เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วปุ่ม pairing Bluetooth
ครับ
รับสายวางสาย แล้วก็ถ้ากดแช่จะเป็นเปลี่ยนเพลง forward reverse นะ
ครับ
นะครับ ด้านล่างนี่มี rubber foot ให้ด้วย
Material ที่เป็น cover ก็คือเป็น
เหมือนผ้าไนลอนถักนะ
ใช่กันน้ำต้องบอกว่ากันน้ำระดับ
สวย
ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เลย
ครับผม อ่ะให้มาดูทุกสีเลยดีกว่า
นะครับ
ผมแกะไว้รอแล้ว
อ่ะ
ขออนุญาตนะ นี่เลย อ่ะ
นี่ฮะนี่ครับตั้งเรียงกันเลยฮะอ่านี่ครับนี่ครับ
เดี๋ยว อ่า อันด้านหน้าหน่อยแล้วกัน
สวยครับสวยงามมากนะครับต้องบอกเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไซส์ขนาดอ่ะไม่พูดถึงไม่ได้สินะ
นี่ ครับผม
ไซส์ขนาดเท่าไหร่ฮะตัวนี้
ตัวนี้นะครับก็ อ่ะ ผมขออนุญาตดูที่ manual คู่มือเลย
คู่มือเลย
เขาระบุไว้ชัดเจนแล้วนะตัวนี้ ก็ อ่ะ ถือตัวจริงมาด้วยดีกว่าพี่ช้าง
ครับ
นี่เลยความยาวของเขานะ ความยาวอยู่ที่ สิบหก สิบหกจุดเก้า เซน
ครับ
นะฮะ ความยาว สิบหกจุดเก้า เซน แล้วก็ความสูงนะ สี่สิบจุดเจ็ด
สี่สิบจุดเจ็ด
แล้วก็ความหนานะ ความหนา
สี่สิบจุดเจ็ด น่าจะมิลมากกว่าไหม
สี่ ใช่ คือ สี่จุดเจ็ด เซน อ่า สี่สิบจุดเจ็ด
เออ
มิล
ครับผมอ่า
อ่านะฮะ แล้วก็ความหนาตัวนี้นะฮะ ก็อยู่ที่ อ่ะ โทษที โทษทีพี่ช้างความสูงอยู่ที่
อ่ะ
ความสูงตัวนี้นะ บอกผิดนะ แปด เซน แปดจุดหนึ่งเซน
แปดเซนนะ
อ่า ความหนาอยู่ที่ สี่จุดศูนย์เจ็ด
เอ
อ่าเซนติเมตรนะเออ
อนะฮะ ครับผมนะครับ
นะครับ อ่ะ
ก็เอางี้
น้ำหนักประมาณ
อ่ะ
สามร้อย กรัม
ครับคือจะพูดถึงน้ำหนักยังไงก็ตามดูที่มือพีเตอร์ถือแล้วกันว่าไซส์มันพกง่ายขนาดไหน
นี่ อ่ะนี่เลย อ่ะ
นะครับ
ดูหลายๆสีนะ
อ่า
นี่เลย โอ้โห สวยสวยพี่ช้าง
ใช่เป็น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 อ่าเป็นเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าหน้าตาหน้าตาดีเสียงดีเลยนะครับ
นี่เลย ใช่ นี่เลยนี่
ที่สำคัญราคานะเอาบอกเลยดีกว่าตัวนี้
สวยมาก ตัวจริงสวยมาก
ราคาเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทพี่เตอร์
แล้วก็ที่สำคัญนะครับแบรนด์นี้พี่ช้าง
ครับ
รับประกันถึงปีครึ่งอ่ะ
สิบแปด เดือนนะเจ็ดร้อยห้าสิบ
สิบแปดเดือน
บาทคุณผู้ชม รับประกัน
อ่ะ
สิบแปด เดือนครับ ของแท้ต้องรับประกัน
ก็คือ
สิบแปด เดือนนะครับ
ซื้อจาก AppAccThai รับประกัน สิบแปด เดือนเลยนะเน้นย้ำเลย
ใช่รับประกันศูนย์ในไทยเลยครับนะฮะ
ใช่ครับแต่มีข้อแม้นะ
ฮะต้องเก็บกล่องไว้ด้วย
ต้องเก็บกล่องไว้ด้วย
นะครับ
นะครับกล่องห้ามหายเลยนะฮะตัวนี้เราจะติดหรือว่า
นะฮะ ใช่
void warranty ไปที่กล่องนะ
ครับ
นะครับ
คือความพิเศษของรุ่นนี้ที่ผมชอบเลยนะพี่เตอร์ อันดับแรกเลยครับ
ครับผม
หน้าตา ความสวยงาม
ฮะ
material นะครับวัสดุที่ใช้ผลิต
นี่ งานประกอบประณีตมาก
ต้องบอกว่างานประกอบประณีตนะครับ อย่างดีเลยนะฮะ
ใช่
แล้วก็
ครับผม
ราคานี่สิพี่เตอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับคุณผู้ชม
นี่เลยสวยๆ
ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชาย คุณผู้หญิงเด็ก หรือผู้สูงอายุ บอกเลยฮะ ตัวเนี้ยใช้ฟังแบบส่วนตัวนะ
ครับผม
สบายๆ ฟังในห้องนอนโต๊ะทำงาน พกพาไปตามต่างจังหวัดไปทริปต่างๆ
ฮะ
ใส่กระเป๋าไว้ไปนั่งฟังเพลงแบบสบายๆ ที่ที่ตัวเองชอบนะ เหมาะมากๆกับลำโพงรุ่นนี้เพราะว่าอะไร ด้วยด้วย shape เขาด้วยทรงเขาที่แบบอ่าใส่ตรงไหนของกระเป๋าก็ได้ เพราะว่ามัน
ใช่
บางๆนะครับ
สี่เซนความหนาสี่เซน
ใช่นะฮะ
ฮะ
ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทพี่เตอร์
โอ้โห
โอ้โหแบบซื้อไปฝากยังไม่อายใครเลยนะอ่ะมาลองฟังเสียงกันหน่อยดีกว่าไหม
อ่ะ
อ่ะมาลองฟังเสียงกันหน่อยครับว่าเสียงเขาเป็นยังไง
นะครับ ครับผม ครับผม
Only takes a moment to get it right. Only takes a second to fail. But if you play like a fool, suffer the rules to make it right. Only takes a minute to see it through. That's when it matters the most. Stay true to the girl, give her the world and she'll hold on to you. You went through the summer, the wind and the sirens. Caught my eye with a wink and a smile, and I fell without a doubt. Till you open up your mouth. I bet it all on a whim and a weakness. Going out on a limb and it's sleepless. Baby, don't you cut me down. Maybe there's a reason to tell the truth. Maybe there's a reason to hide.
มีอีกแนวไหม ฮะ ลองเปิดอีกแนวหน่อยฮะ
อ่ะอันนี้แนวสไตล์แบบโปร่งๆ
ระหว่างที่พีเตอร์กำลังเลือกผมบอกเลยครับว่าเสียงเนี่ยนะครับชัดเจนมาก
นะฮะ
นี่คือเพลงเมื่อกี้ อยากให้คุณผู้ชมได้สัมผัสถึงเรื่องของเสียงร้องพีเตอร์ ความชัดเจนของเสียงร้องครับ
นะฮะ
เสียงชัดเสียงเคลียร์นะครับนะฮะ รายละเอียดเสียงดีอ่ะลองฟังอีกแนวหนึ่งดูฮะ
I got a feeling that I can't Quake, shake. All she wanna do is take, take, take. Coming through like an earthquake, quake, destroying everything that's in her way. She moves fast, but she's talking slow. The clock ticks, and she's ready to go.
อันนี้บอกเลยฮะ Impact Sound นะ ชัดเจน
แล้วก็แยกรายละเอียดเสียงได้ดี ถือว่าทำได้ดีสำหรับลำโพงไซส์เล็กนะพี่ช้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
ต้องบอกว่า Tronsmart ทำรุ่นนี้ออกมานี่ถูกใจผมนะพี่เตอร์ เพราะว่า
ครับผม
เรื่องของดีไซน์นะครับ เรื่องของหน้าตาคุณภาพเสียงที่สำคัญราคาเพียง
นะฮะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทพี่เตอร์ รับประกัน สิบแปด เดือนด้วย
ใช่ครับ
สำหรับท่านที่อยากได้ลำโพงที่พกพาติดตัวจริงๆนะแบบว่าเอาง่ายๆว่าไปไหนก็ได้ แล้วก็หาพื้นที่เล็กๆให้เขาเนี่ยพกไปได้เลย
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ผมทดสอบนะเอาไป
นะครับ
test โดยพี่ช้าง
ครับ
คือเรานั่งทำงานโน้ตบุ๊กนะฮะ
ฮะ
ก็เชื่อมต่อผ่านโน้ตบุ๊กเลย
ครับ
นะฮะ แล้วก็วางไว้ด้านหน้าเนี่ย พูดง่ายๆคือเรานั่งตรงกลางเนี่ยจะได้เสียงมิติสเตอริโอซ้ายขวาในตัวเดียวเลยนะ
ครับผม
เพราะว่าลำโพง full range ที่บอกไปเขาอยู่ซ้ายขวาเลย
แต่ถ้าท่านไหนอยากจะได้มิติที่มัน
อ่า ชัดเจนกว่านั้น
sound กว้างกว่านั้นซื้อไปสองตัวได้
ใช่ครับ
ซื้อไปสองตัวก็ประมาณ พันห้าร้อย
ครับผม
ได้ระบบเสียงแบบสเตอริโอแน่นอน เพราะว่าเขาเชื่อมต่อกันแบบไร้สายสองตัวให้ระบบคือให้เสียงซ้ายขวาเลยนะครับ
ครับผม
นะแล้วก็เป็นลำโพงที่บอกเลยว่าคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนฮะ
อ่า ครับ Bluetooth ห้าจุดสาม นั่นอย่าลืมนะ ก็คือส่งสายทอดรายละเอียดเสียงได้ครบครันล่าสุดเลย
ใช่ ใช่ครับนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีให้เลือกทั้งสี่สีเลยนะครับ
นะฮะ ครับผม สีแดง สีน้ำเงิน
แล้วผมจะบอกคุณผู้ชมงี้
นะครับ
ขณะที่เรากำลังทำรีวิวเนี่ยอตอนที่เราโพสต์บน
สีเทา สีดำ
Facebook นี้โอ้โห ต้องกราบขอบพระคุณเสียงตอบรับดีมากครับ
ใช่ครับ
นะฮะก็ยังไม่ทำรีวิวก็มีคุณลูกค้านะที่น่ารักก็อุดหนุนเราไป
หลายชิ้นแล้ว
พอสมควรเลยนะครับนะแต่ผมเชื่อได้เลยว่าถ้าท่านได้ไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะลำโพงตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่าไม่ใช่เบสตูมตามนะครับ
ครับผม ครับผม
ท่านที่อยากได้เบสตูมตามเนี่ยตัวนี้ไม่ได้ตอบสนองเรื่องนั้นตัวนี้เป็นเรื่องของคุณภาพเสียงฟังเอาแบบ
ใช่ เอาเพราะ
เอาเพราะฟังเอานุ่มเอาใส
ครับผม
เหมาะสำหรับคนที่ชอบออยู่กับเสียงดนตรีทั้งวันฟังให้เพลิดเพลินกับคุณภาพเสียงจากแนวเพลงที่ท่านชื่นชอบเลย
ใช่ครับ แล้วก็สำคัญนะ เปิดดังก็ไม่รบกวนคนอื่นนะตัวนี้
ใช่นะครับเหมาะเลยเหมาะเลยฮะผมผมชอบสไตล์แบบนี้เลยนะครับ
เหมาะกับใช้แบบว่า ส่วนตัวเลย ครับผม
นะฮะก็มีให้เลือกแล้วนะครับอ่าสีสีที่ appaccthai ของเรา
ครับผม
จัดส่งทั่วประเทศ
ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้ามีเวลาแวะมาฟังที่ช็อปเราได้
ครับ อยู่หมู่บ้านอมรินทร์นิเวศหลักสี่บางเขนครับ ใกล้กับสนบางเขนนะ
search Google Map มาเลย
ใช่ครับ AppAccThai นะ ใน Google Map มีที่เดียว
ใช่ครับ ใช่
ครับผม
นะครับ แล้วก็ฝากนิดนึงซื้อสินค้าออนไลน์ตอนนี้ก็ระวังของปลอมนะ
โอ้โห
สินค้าเลียนแบบแล้วก็
ใช่ครับ สินค้าแบบขายเลที่ไม่มีประกันมีปัญหาติดต่อใครไม่ได้โอ้โหโทรมาสอบถาม
ใช่ อันนี้ที่สำคัญคือจะซื้อที่ไหนก็ตามฝากนิดนึงซื้อจากร้านที่ท่านมั่นใจหน่อยเวลาซื้อไปแล้วเนี่ยจะได้ไม่โดนเทนะครับหรือถ้าซื้อไปแล้วมีปัญหาเนี่ยโทรมาคุยกันได้จะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาเพราะว่าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันว่าไม่ได้นะแกะกล่องมาปุ๊บจะยี่ห้อดังโด่งดังระดับโลกเลยก็ตามมีปัญหาปุ๊บก็อย่างน้อยก็มีอ่า
สำคัญ ครับผม ใช่ ศูนย์บริการ
ใช่นะครับแต่ว่ามันห้ามไม่ได้นะบางทีเวลามีปัญหานะพี่เตอร์
นะครับ ใช่ใช่
นะครับก็ก็อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะเวลาจะ
ครับผม
F อะไรก็ดูนิดนึง
ครับผม
นะครับก็สำหรับ Tronsmart Trip ตัวนี้นะผมบอกเลยครับว่าคุ้มมากครับกับเรื่องของคุณภาพเสียงเรื่องของคุณภาพของวัสดุนะถูกใจแน่นอนนะครับในราคานี้นะครับอ่ะผมกับพีเตอร์ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามรีวิวของเรา
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวพบกับรีวิวสินค้าตัวต่อไปในโอกาสข้างหน้า
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ